ครับในเนื้อหาหลักหมวดที่สามครับไปดูเรื่องของความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจลาวครับเศรษฐกิจลาวอย่างที่ได้เห็นไปในสองหมวดแรกครับว่าเริ่มค้าขายกับโลกครับมีการลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะครับอะไรนะครับเป็นตัวปัจจัยที่ส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันของลาวครับแล้วในปัจจุบันนั้นความสามารถในการแข่งขันของลาว เปรียบเทียบได้กับเพื่อนบ้านอย่างไรนะครับไปเรียนรู้กันได้ครับในหมวดที่สามครับความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจลาวครับ เศรษฐกิจลาวครับก็เช่นเดียวกันนะครับกับเศรษฐกิจอื่นๆในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี นะครับก็ถูกจัดอยู่ในขั้นแรกของการพัฒนาครับ แล้วก็ขั้นนี้ครับเขาเน้นทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็แรงงานราคาถูกนะครับที่จะเป็นตัวเป็นตัวช่วยครับในการ แข่งขันนั่นเองครับ นี่นะครับเรียกว่า factor driven นะครับมีอยู่สามสิบแปดเขตเศรษฐกิจครับที่อยู่ในกลุ่มนี้ครับส่วนกลุ่มที่สองครับเรียกว่า efficiency driven นะครับ แข่งด้วยประสิทธิภาพประเทศไทยเราก็อยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองครับ แล้วก็เก่งที่สุดเลยครับ stage สามนะครับเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มที่แข่งด้วยนวัตกรรมนะครับ innovation driven ครับ นอกเหนือจากสามกลุ่มหลักก็จะมีอีกสองกลุ่มย่อยครับเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับจากหนึ่งไปสองแล้วก็จากสองไปสามครับรวมๆแล้วมีทั้งหมด เขตเศรษฐกิจทั้งโลกนะครับที่เขาเข้าร่วมในการจัดอันดับความสามารถในการแข่งขันของ World Economic Forum นี้นะครับ ก็ถูกจัดกลุ่มครับไว้ในห้า ลำดับขั้นนี้นั่นเองนะครับไปดูลักษณะของแต่ละขั้นหลักนะครับขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามครับในขั้นหนึ่งนะครับก็ factor driven นี้นะครับอาศัยทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็แรงงานราคาถูกครับแข่งด้วยราคาครับผลิตภาพแรงงานต่ำนะครับไม่เป็นไรนะครับเอาถูกเขาว่า เพราะว่าค่าแรงถูกครับส่วนขั้นที่สองครับแรงงานก็เริ่มมีผลิตภาพสูงมากขึ้นนะครับค่าแรงสูงขึ้นด้วยครับเพราะฉะนั้นต้องวัดกันด้วยความมีประสิทธิภาพนะครับ ส่วนขั้นสุดท้ายครับค่าแรงสูงขึ้นมากเสียจน มีประสิทธิภาพอย่างไรก็สู้เขาไม่ได้แล้วครับก็เลยต้องมาแข่งด้วย การผลิตสิ่งใหม่ๆขึ้นมาครับแข่งด้วยนวัตกรรมนั่นเองครับ ในแต่ละขั้นนะครับสามขั้นนี้ก็มีปัจจัยที่เน้นนะครับแตกต่างกันออกไปครับรวมแล้วก็มีอยู่สิบสองปัจจัยครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเจาะลึกนะครับในแต่ละปัจจัยของลาวครับ นะ แล้วก็ต่อมาครับสุดท้ายครับเป็นตัวอย่างประเทศนะครับจะเห็นได้ว่า ซี แอล เอ็ม วี นั้นอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งทั้งนั้นเลยครับ รวมไปถึงอินเดียแล้วก็ปากีสถานด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างประเทศนะครับ ในช่วงกลุ่มที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะระหว่างหนึ่งมาสองเนี่ยถ้าดูเฉพาะในอาเซียนก็มีอย่างเช่นบรูไนแล้วก็ฟิลิปปินส์เป็นต้นครับ ส่วนกลุ่มประเทศที่อยู่ในขั้นที่สองที่แข่งด้วยประสิทธิภาพนั้นนะครับถ้าเราดูในอาเซียนก็จะมีไทยกับมีอินโดนีเซียครับ นอกเหนือไปจากนั้นก็จะมีจีนด้วยนะครับแอฟริกาใต้ด้วยครับ ส่วน กลุ่มที่เก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับระหว่างเปลี่ยนผ่านระหว่างสองไปสามนะครับในอาเซียนนี่อยู่มีแค่เดียวคือมาเลเซียนั่นเองครับ ส่วนขั้นสุดท้ายนะครับ แข่งด้วยนวัตกรรมนั้นในอาเซียนมีแค่ประเทศเดียวครับคือสิงคโปร์ครับ ครับสำหรับในปีล่าสุดนะครับก็จะเป็นปีปีแรกเองครับที่เศรษฐกิจลาวนะครับได้เข้าร่วมการจัดอันดับความสามารถในการแข่งขันกับทั้งโลกครับโดย จัดทำโดย World Economic Forum นั่นเองนะครับไปดูตารางอันดับกันนะครับลาวเนี่ยเข้ามาแข่งกับเขาเป็นครั้งแรกครับแล้วก็ได้อันดับที่ดีทีเดียวนะครับอันดับแปดสิบเอ็ดนะครับ ถือว่าสูงกว่า เพื่อนร่วมกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี นะครับอย่างกัมพูชาแล้วก็พม่านะครับพม่าเนี่ยเข้าร่วมปีแรกเหมือนกันนะครับแต่ว่า ได้แค่อันดับหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับส่วนกัมพูชานั้น เข้าร่วมหลายปีแล้วล่ะครับนะครับแล้วปีในปัจจุบันปีล่าสุดก็อันดับตกลงมาครับจากแปดสิบห้าเป็นแปดสิบแปดนะครับ ส่วนเวียดนามนะครับเวียดนามนี่ดีครับขึ้นไปนะครับจากเจ็ดสิบห้าขึ้นไปเป็นเจ็ดสิบนั่นเองนะครับ ดู รวมๆนะครับในอาเซียนนั้นก็ เก่งที่สุดเลยต้องยกให้สิงคโปร์ครับสิงคโปร์นี่ไม่ได้เก่งเฉพาะอาเซียนนะครับไม่ใช่เก่งเฉพาะเอเชียนะครับเก่งระดับโลกเลยครับ สิงคโปร์อยู่ในอันดับที่สองของโลกเลยนะครับก็เป็นรองแค่สวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นเองครับ ส่วนของ ไทยเรานะครับไทยเราอยู่อันดับที่สามสิบเจ็ดครับก็ใกล้เคียงกับอินโดนีเซียมากแล้วนะครับเจออินโดนีเซียไล่เข้ามาติดๆแล้วนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็น อันดับของความสามารถในการแข่งขันของโลกครับใน การจัดอันดับครั้งล่าสุดครับในเวอร์ชันปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นั่นเองครับ ทีนี้เราลองมาดูปัจจัยที่ส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันนะครับของลาวนั้นนะครับถ้ามาเทียบกับของไทยครับยังตามหลังไทยเราในเกือบทุกปัจจัยเลยครับยกเว้นเรื่องของสถาบันนะครับกลุ่มที่เป็นเรื่องของ institution ต่างๆนะครับเรื่องของแรงงานสาธารณสุขแล้วก็การศึกษาขั้นพื้นฐานเอ๊ะจะว่าไปยกเว้นนี่ทำไมเยอะจังเลยนะครับลองไปดู ปัจจัยพื้นฐานครับสิบสองปัจจัยนะครับ แบ่งออกมาได้ กลุ่มนะครับเป็นได้เป็นสามกลุ่มนะครับ คือปัจจัยกลุ่มปัจจัยพื้นฐานนะครับกลุ่มปัจจัยเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็กลุ่มปัจจัยเพิ่มนวัตกรรมนะครับ ทั้งสามกลุ่มนะครับแล้วก็ทั้งสิบสองปัจจัยย่อยนี้นะครับ ทางผู้จัดทำเขาก็ให้เป็นคะแนนไว้ครับนะคะแนนระหว่างศูนย์ถึงเจ็ดนะครับไปดูคะแนนของลาวเทียบกับของไทยกันในแต่ละปัจจัยเลยนะครับเอาคะแนนรวมของกลุ่มก่อนนะครับกลุ่มปัจจัยพื้นฐานนะครับลาวเขาได้สี่กว่าๆครับ ก็ยังแพ้ไทยอยู่ครับไทยเราได้เกือบห้าเลยนะครับ เรื่องของสถาบันนะครับ อันนี้ก็คือองค์กรต่างๆนั่นเองครับ ทั้งหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนนะครับ ไทยเราสู้ไม่ได้นะครับ คะแนนแพ้ลาวครับ ลาวได้สี่ครับ เราไม่ถึงสี่นะครับ ปัจจัยต่อมาครับ เรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน อันนี้เราก็ชนะอย่างไม่มีปัญหานะครับ เรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจมหภาค ไทยเราก็ชนะเยอะครับ เรื่องของการสาธารณสุขและก็การศึกษาขั้นพื้นฐาน ไทยเราแพ้ลาวนะครับ อันนี้แหละครับ น่าตกใจทีเดียวนะครับ มาถึงกลุ่มที่สองครับ ปัจจัยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ไทยเราชนะอยู่เยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาระดับสูงและก็การฝึกอบรม อันนี้ชนะเยอะครับ ความมีประสิทธิภาพของตลาดสินค้าครับ ก็ชนะครับ ความมีประสิทธิภาพของตลาดแรงงานอันนี้แพ้นะครับ เรื่องของตลาดการเงินครับ ตลาดการเงินนี้เราชนะเยอะครับ ความสามารถในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนะครับ ไทยเราก็ยังชนะเยอะครับ ขนาดของตลาดอันนี้ห่างกันเยอะนะครับ เพราะว่าลาวนั้นเศรษฐกิจค่อนข้างจะเล็กครับ มาถึงหมวดสุดท้ายนะครับ ปัจจัยเพิ่มนวัตกรรมและความซับซ้อน ไทยเราชนะแต่ว่าชนะแค่นิดเดียวเองนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับนะไปดูเรื่องของระบบธุรกิจชั้นสูง อันนี้ไทยเราชนะเยอะทีเดียวครับ แต่การพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆนั้นได้คะแนนเท่ากันนะครับ อันนี้น่าตกใจทีเดียวครับ ใครจะคิดว่าไทยเราจะมา ได้คะแนนเท่ากับลาวในปัจจัยนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นสิ่งที่ ไปปรับปรุงครับของไทยเรานะครับ อันนี้จะเป็นการเทียบกันระหว่างลาวกับไทยครับ ท่านผู้เรียนนะครับ สามารถที่จะไปเทียบได้ กับแต่ละประเทศนะครับ ในอาเซียนจะเอาประเทศไหนเทียบกับประเทศไหนในแต่ละปัจจัยเทียบได้หมดครับ ผ่าน Interactive Chart ของเราใน ที่เว็บไซต์นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ชาร์ติ้งไทยแลนด์อีโคโนมี ดอท คอม มี Interactive Chart อยู่ให้ไปกด อยากจะเทียบลาวกับกัมพูชา ลาวกับพม่า ไทยกับมาเลเซีย ไทยกับอินโดนีเซีย ในแต่ละปัจจัยเทียบกันได้หมดเลยครับ ไปลองกดไปลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็สำหรับรายงาน The Global Competitiveness Report นี้นะครับ ที่ World Economic Forum เขาได้จัดทำนั้นนะครับ เขาก็ได้ทำการสำรวจปัญหาหรืออุปสรรค ในการทำธุรกิจในแต่ละประเทศด้วยนะครับ ของลาวนั้นนะครับ ก็ผลการสำรวจออกมาแล้วนะครับว่าการขาดแคลนแรงงานที่มีการศึกษานั้นเป็นปัญหาหลักเลยครับ ปัญหารองลงมาก็จะเป็นเรื่องของการเข้าถึงเงินทุนนะครับ แล้วก็เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับ จรรยาบรรณของแรงงาน คอร์รัปชันเหล่านี้ก็เป็นปัญหา เล็กน้อย ไล่เรียงกันลงมานะครับ แต่ว่าดูเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่ตอบแล้วนะครับ ปัญหาหลักเลยก็คือเรื่องของการขาดแคลนแรงงานที่มีการศึกษาครับ แล้วก็การเข้าถึงเงินทุนนั่นเองครับ เป็นสองปัญหาใหญ่เลยครับ หรือจะรวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานเข้าไปด้วยก็ไม่ผิดแต่ประการใดครับ ครับเราก็เรียนรู้กันไปครบถ้วนนะครับในหมวดที่สามนะฮะความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจลาวครับมาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกสักครั้งนะครับ เศรษฐกิจลาวครับอยู่ในขั้นแรกของการพัฒนานะครับก็เช่นเดียวกันกับกลุ่มประเทศอื่นๆในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี นะครับก็อาศัยทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็แรงงานราคาถูกเป็นหลักเลยนะครับในการแข่งขันนะครับ แล้วก็ในปีล่าสุดนะครับลาวนี่ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ แปดสิบเอ็ด ของโลกครับ ถ้าวัดเฉพาะกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี นั้นลาวอยู่สูงทีเดียวนะครับเป็นรองแค่เวียดนามครับสูงกว่าทั้งกัมพูชาและก็พม่าด้วยนะครับ ถ้าวัดปัจจัยส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันต่างๆของลาวเทียบกับของไทยนะครับลาวก็ยังตามหลังเราอยู่เยอะครับ ยกเว้นนะครับเรื่องของสถาบันนะครับเรื่องของแรงงานแล้วก็สาธารณสุขและการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ แล้วก็ปัญหาหลักเลยนะครับในการทำธุรกิจในลาวครับได้แก่การขาดแคลนแรงงานที่มีการศึกษาแล้วก็การเข้าถึงเงินทุนครับนี่เป็นปัจจัยหลักครับที่เป็นปัญหาครับในการทำธุรกิจในลาวจากผลการสำรวจนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับประเด็นสำคัญในหมวดที่สามครับความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจลาวครับ